สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .2 นะคะ วันนี้ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมหนังสือ2เล่มนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ2เล่มนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 12 นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ 2 ในหน้าที่ 12 ต่อกันนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนทำไปในหน้าที่ 17 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำต่อกิจกรรมที่ 2 ในหน้าที่ 18 กันก่อนอื่นนะคะ ครูจะให้ดูนะคะผลบันทึกผลการทำกิจกรรมของครูนะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบกับของนักเรียนไปได้เลยนะคะ ในการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างจากของครูก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลนะคะ จากแหล่งต่างๆ ในการตอบคำถามผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ปัญหาที่ต้องการคำตอบจากเรื่องที่อ่านก็คือ ใครเป็นคนขโมยปลาย่างนะคะ ข้อมูลที่วิเคราะห์จากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปสู่การหาคำตอบนะคะ ได้แก่ 1. เห็นอะไรบ้างในเรื่องที่อ่านรอยตีนสัตว์นะคะ เพราะรอยตีนของสัตว์แต่ละชนิดจะมีลักษณะเฉพาะทำให้เราสามารถนำมาใช้ระบุชนิดของสิ่งมีชีวิตได้ใช่ไหมคะ 2. ประเภทของอาหารที่กิน อาหารที่กิน เพราะจากข้อมูลการที่ ขโมยรายนี้มาเอาปลาย่างไปน่าจะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะคะ 3. ลักษณะต่างๆของร่างกายก็คือแม่ค้าเห็นว่ามีหางยาวนอกจากนี้ยังกระโดดได้ด้วยนะคะคำตอบของนักเรียนอาจจะแตกต่างจากของครูไปบ้างไม่เป็นไรนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำต่อกันในหน้าที่ 18 นะคะ หน้าที่ 18 นะคะ ผลการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมมีรายละเอียดดังนี้ เช่นข้อมูลนะคะ ใส่อะไรในข้อมูล เช่นนักเรียนเขียนในหน้าที่ 17 ว่า เป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ข้อมูลของนักเรียนก็จะต้องเขียนว่าสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร แหล่งที่มาของข้อมูลมาจากอะไร เช่น สอบถามเพื่อน สืบค้นจากหนังสือหรือ จากตัวนักเรียนเองนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ 1 2 3 4 นะคะ มีกี่ข้อก็เขียนไปเลยนะคะ ต่อไปผลการอภิปรายให้นักเรียนดูจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าขโมยรายนี้คือใครก็เขียนลงไปนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ จากนั้นนะคะถ่ายรูปหน้าที่ 18 พร้อมเขียนชื่อนะคะ ลงใน อัลบั้มไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะมาทำกิจกรรมที่ 2 นะคะ ต่อกันนะคะ ในหน้าที่ 19 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำที่หน้า 18 นะคะ พร้อมเขียนชื่อถ่ายรูปลงอัลบั้มนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ